ที่ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้อ่ะใช่เลยของมันเลยอ่ะ
ใช่อีกแล้วเหรอ
เสาลายอ่ะ
ฮะใช่อีกแล้วเหรอปลามีหางเอาอะไรเนี่ยมันก็มันไม่ได้หรอก
ตำแหน่งตรงนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว ผมกางแข้งกางขาก่อน
ว้าว
เออ ว่า
สองครับ
สองมา ไม่เห็นหน้าหน่อย
โอ้อยู่โอ้ยมันจะรุด
ไวกำลังหน้าเกรงเลยไวอ้อ ไวอ้ออ้อ
ไม่อ้ออเด้งดึงไง
ครับ ขอบพระคุณครับ
โอ้แล้วตอนนี้ มันหลุดกูก็ปล่อยลงไปให้มันกินไป
อืม อืม
ตัวนี้ใหญ่เว้ย
เอ๊ะ
ตัวนี้ใหญ่ อ่า แต่ไม่รู้จะเป็นไอ้เก๋าป่ะ
ฮะเก๋าไม่เก๋า
ไม่ใช่ละไอ้ขาวขาวมาละ
ขาวขาววะ
ขาวขาวมาละ
ใสสวย ย้อนแสงสักหน่อยนะครับอืมบรรยากาศยามเย็นๆมาไงมา อุ้ยแหม
อ้าว
ทิ่มซะอีก เดี๋ยวก็ตบแผงหลังนะเออตบแผงหลังตั้งๆนี้ไปตบให้เต็มมือเลยน่ะ
ตบกะโหลกเลยขอบคุณครับ โอ้มันเลย
โอ้เนี่ย โอ้ยหารู้ไหมก้างล้วนๆ
เอาไปนี่แน่จริงเลยนะ
เอ อ ชีวิตคนทะเลก็แบบนี้แหละครับ
โอ้ยอันนี้อันนี้มันจะมุดอ่ะมันจะมุด
นี่ เฮ้ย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 
จะมุดเหรอโอ้ไอช่อนไอช่อน
เฮ้ยเฮ้ย ขานี้ขานี้ขานี้ฝั่งนี้ดีกว่าเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้สวย
ไอช่อนไอช่อน โอ้ไอช่อนไอช่อน
เหลี่ยมนี้สวย
ไอช่อนไอช่อน
มันจะมุด
คนหมุนจะหมดแรงแล้ว
คนปั่นก็จะหมดแรงแล้ว
<laughs>
คนปั่นก็หมดแรง
โอ้
โอ้โหสองตัวโอ้โหจ๋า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 
ย โอ้ยโอ้ยบางก็มี
ดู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  ดู
<laughs> นี่นี่ครับเราลำเลยเราลำเลย
โอ้โห
นะครับเดี๋ยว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 ช่วยกันปลดช่วยกันปลด
เนี่ยตำแหน่งตรงเนี้ยชัวร์เลยไต
ฮะ
ตำแหน่งตรงเนี้ย
เออมันมั่วมันฟุกมันฟุก
เสาลายอ่ะ
มันฟุก
ตำแหน่งตรงนี้เลย
มันฟุกมันฟุก ที่เราลอยที่แรกก็แบบนี้แหละ
ตีจำไว้เลยตำแหน่งตรงเนี้ย
มันจะกินเป็นบางรอยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะโอ้โหตัวนี้
นะ โอ้
ชั่วโมงนัว
แต่จริงๆจะบอกฟุกก็ไม่ได้หรอกเพราะไต่เป็นคนบอกเองว่านี่เป็นหมายมัน
มองมา
ชั่วโมงนัว
<laughs> เป็นฟุกเป็นฟุก
ไต่แม่นหมายอยู่แล้ว
เป็นมันฟุกครับมันฟุก
ถ้าเลยตรงนี้ไปก็เป็นจะเป็นเสาดำแล้ว
<laughs> เกาดำใช่ไหม ฟุกมันฟุก
เสาป๊อตเสาป๊อต
ครับบรรยากาศ
ติดบัว
ขอกิโลหนึ่ง
ชิวๆครับชิวๆดูท่านั่งกันรู้ครับเห็นโดนแล้วเหรอ
โดนแล้วครับ
เห็นโดนแล้ว
ไอตัวนัวโดน
รอลุ้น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 
โอ้สองตัวอ้าวโอ้สามตัวโอ้โห
ฮะ ฮะ
ดูแลขึ้นมา
อะไร
ดูแล
ไอ้แหล่
ไปแล้วเหรอ
โอ้ย
สามตัว อันนี้ไม่ได้ใส่เหยื่อเลยนะเนี่ย
เอ้ยล่วง โอ้ยเอ้ยอย่างนี้ก็ได้ผ้าดิไอ้เจ๊
ไม่ได้ใส่เหยื่อเลยนะเนี่ย
ฮะได้พอพอจานแล้วดิ
พอแล้วครับ
นี่ไม่ได้ใส่เหยื่อเลยสามตัวบนเนี่ย
<laughs>
สบายสบาย
เอ้
โอ้โหใหญ่โอ้โห
ย
โดน
โอ้โหใหญ่หลุดนะ
โอ้ย ฝั่งนี้เล้าใจอ่ะฝั่งนี้เล้าใจฝั่งนี้เล้าใจ
อย่าอย่าให้หลุด อย่าให้หลุดนะ
ฝั่งนี้มันตำแหน่งเก๋าอยู่แล้วอ่ะ
อย่าให้หลุดนะอยากเห็นตัว อยากเห็นตัว
ตำแหน่งเก๋าอยู่แล้วอ่ะ
อยากเห็นตัวไอ้ดูดิเก๋าจริงหรือเปล่า
อย่าอย่าให้หลุดนะอยากอยากเห็นตัว
เอาตำแหน่งเก๋าอยู่แล้วโอ้
โอ้
โอ้สองตัว
ย
ย
ได้ได้ได้
โอ้ยมาใหม่นะครับมาใหม่นะครับมาใหม่
ครับ
ไหนวะกี่ตัวนี่สองตัว
โอ้ย สองตัว
สองตัว
จับใกล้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 ๆหน่อย
นี่
อืมนี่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 ครับผม อ่า
ครับ
เคาะไอ้เก๋าหน้าบ้านนะครับ
โอ้ย
ตำแหน่งตรงนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันฟุกมันฟุก
ฟุกเนาะ
อือหือโอ้โหดึงลงปุ๊บเลย
ไม่มีฟุกอ่ะ
แรง
มันฟุกมันฟุก
โอ้ไม่ใช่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 
เก๋าไหมเก๋าไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้
สงสัยจะเป็นไอ้นั่นน่ะไม่นั่นไม่น่าจะใช่เก๋าหรอก
เก๋าละ
อ่ะตื้อๆอะ
เพราะมันจะใหญ่กว่าไอ้เก๋า
ฮะ
โอ้นี่เก๋าถ้า ถ้าตัวละโลหมดเลยนี่นะโอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
เออ โอ้ย ห่างๆหน่อยพี่เอ้ยเออเห็นผมหน่อยเออเลี้ยวหน่อยดิมาเฉียดท้ายทำไม
อ่าเลี้ยว อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเฉียดท้ายใกล้ๆอ่ะเรือเขาทำงานอยู่
อ๋อ
เข้ามาดูทำไมเนี่ย เออ เคยเห็นนะ
เออ โอ้ย
อืม
ตกปลาวันนี้เหนื่อยสุดเลย เหนื่อยมาก
เก๋าครับโอ้โหเฉียดแล้วใกล้เชียว เก๋าครับ
เสียวเสียว
เฉียดมาถ้าใกล้เลยนะเอ้ย
โอ้โหยังไม่ทันไรเลยไอ้เวรเอ้ย
นะ <laughs> มันยังไงมันยังไงครับมันยังไง
โอ้ย
มันยังไงมันยังไง
เอ้าดูแลอีกแล้ว
ฮะ
สองตัว
สองตัวมายืนมายืนมา
สามตัว
ฮะ
เอ้าสามตัว
ขึ้นมา
สามเลย
ขึ้นมา
สาม
โอ้โห
ขึ้นมา
ทำไมมันกินแต่ข้างบนอ่ะ
เออ
ยามเย็นเย็น
ข้างบนไม่ได้ใส่เหยื่อเลย
ก็มันไม่กินเหยื่อไง
เออ
พวกพวกนี้มันมันมันไม่ได้อยู่ผิวน้ำตลอด
มันเห็นแววมันเห็นแวว
โอ้
เฮียไม่เอาใช่ไหมไม่เอาเสียโจรนะ
เออ แม่
<laughs> อันนี้ออกสื่อนะไม่เอาเสียโจรนะ
นี่ผมไม่ได้ใส่เหยื่อ
โจรไม่ได้ปล้นผมหรอก
<laughs> บรรยากาศยามเย็นๆครับ อืม
ตัวอร่อยเลยดูแล
ใช่แล้วสดๆอย่างนี้ในนานแร่เนาะ
แน่นะ
โอ้ยปลาเก๋าต้มยำน้ำข้นเนาะ โอ้ทอดราดพริก อือหือ
นี่ยังดีนะถ้าตอนเช้าพามาเตือนอย่างนี้นะป่านนี้เสร็จแล้ว
ฮะ
นอนอยู่ในนั้นแล้วผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลอยเราลอยลำกับเรามั่งแล้วนะยกห่างขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้
เขาบอกว่าน้ำไม่ดีเสร็จหมดแหละข้างใน
อืม
ถ้าน้ำไม่ดีนี่ปลาอะไรก็ไม่กินนะ
ฮะ
ถ้าน้ำไม่ดีอะ
มันพานหมดแล้วครับเห็นไหมมันตีแบบตะกอนขึ้นมาผิวน้ำข้างบนเลยอ่ะ
ใช่
น้ำข้างล่างก็ต้องขุดแล้ว
ครับ ปลาเปอร์มันก็อยู่ไม่สนุกอ่ะของมันอ่ะ
ใช่ ถ้าปูพูดถึงว่าถ้าปูปูม้าปูนะไอ้อะไรปูม้าเวลามันขึ้นผิวน้ำมาน้ำข้างล่างอะสังเกตได้เลยไม่ได้เรื่องแล้ว
เรียบร้อย
ครับ
แสดงว่าเขาตักปูกันมันเลยดิ
ครับมันมาขึ้นมาเล่นไฟเงี้ยคือมันลอยขึ้นบนผิวน้ำเนี่ยให้เราเห็นนะ
เรียบร้อย
มันน้ำล่างมันเสียอยู่ไม่ได้
สมัยก่อนรอช้อน รอช้อนอย่างเดียวเลยปูปู
ธรรมธรรมชาติมันจะ มันจะให้เราเห็นเองทำให้เราเห็นเอง
เนาะ
สังเกตเรา
มันจะมีจุดของมัน
ครับผม
เลยหมายไอ้เก๋าละ
แม่งแต่เช้าเลยลงหม้อเลยปู
ยังยังคนอยู่คนอยู่ นี่เอาแล้วเอากับเรามั่งแล้วนู่น
เออ
อย่าเลย อย่าเล่นเลยเหนื่อย เจ็บมือด้วย
<laughs> เรื่อยด้วยใช่ไหม ทักทายกันยามเย็นๆครับผมหากับข้าวนะครับ หากับข้าว
มีไปทาง
อ๋อ มันสะบัดไปทางนู้นนี่
อืม
ฮะ
ที่หน้า
โอ้
ว่ามันสะบัด ตัวก็ปักเอง
ข้าวหากับข้าว
หกคิ้ว เออ
ตัวเล็กก็ต้องปล่อยครับ
อืม
ไอ้นี่ไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่เลย ดูรู้เลยว่าต้องเป็นในตัวนี้
วิ่งตาม ไหนปล่อยได้เราก็ปล่อย บรรยากาศ ชิวๆ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพบกันเหมือนเดิมทักทายกันยามเย็นนะครับเมื่อเช้าไม่มีเวลา live on ให้ดูนะครับ หน้าเค็มหมดแล้วครับปลา หาปลาเก๋ากินหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวให้ดูปลาเก๋าหน่อย ครับ ฝีมือนานากันครับ อืม ครึ่งตะกร้าแล้ว ไม่รู้ไปกินอะไรมาไม่รู้เนี่ยวัดเอาวัดเอา นะครับ ครับปลาเก๋าเก๋าต้มยำครับ หลากหลายหลากหลายสลีดนี่ปล่อยเยอะ นะครับ เก๋าสายบัวก็มี หากับข้าวครับผมไม่ได้หาไปขายนะครับ หาไปกินครับหาไปกิน หาแล้ววิ่งสวนมานี่เลย หาไม่ยากหรอกปลาเก๋า หมายดีๆอ่ะมันก็มีแต่ทีนี้ว่ามันไปแล้วน้ำมันเสียมันไม่มี ใช่ไหมครับ เนี่ยไหวไหม
แรงใหญ่ตัวนี้ใหญ่
นะครับฝั่งนี้ทางนี้
ผมไม่ใช่เก๋า
ฮะ สบายสบายยามเย็นครับฮะ
โอ้ยเก๋า เก๋า
เก๋าอะ
เก๋า ไม่อยากโทรเลยอ่ะ
ฮะอะไรอะ
เดี๋ยวเขาหามาจอด
<laughs> มาแล้วไปเร็วมาเลย ยามเย็นๆครับยามเย็นๆยามเย็นๆตะวันจะลับขอบฟ้า
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เวลาแล้ว ใกล้เวลา ใกล้เวลาแล้ว
ปลาจะเข้าหลับเข้านอน
ตัวเล็กก็ต้องตัวเล็กก็ต้องปล่อยนะครับ
ครับ
นี่ดูฝั่งนี้ครับดูนายเอกฝั่งนี้หน่อยอืม
ตัวเล็กก็ต้องปล่อยนะครับดูนะครับ
อืม
อ่าปล่อยไปเลย
อืม
ให้มันโตเราจะได้มีตก
ใช่
โลกสวยผ่านนะครับ นะครับ คนโลกสวยผ่านไปเลยนะครับ อ่า
เล็กๆไหวตัวเมื่อกี้
ก็ตกปล่อยอย่างเดียวเลย
ครับตกปล่อยครับ
ตกปล่อย
ตกเอามันครับ
เอาเอาตัวเฉพาะที่กินได้
โตโต
แค่ยัง ตกลงจะไม่พักไม้พักมือเลยเหรองัดเอางัดเอาเนี่ย
อยากจะพักอะครับเจ็บด้วยเนี่ย
<laughs>
มาแล้วครับตำแหน่ง ตำแหน่งเก๋าเก๋าอะไรนะ
โอ้
เก๋าตุ๊กแก
ย บอกแล้วไม่ไปไหนหรอกเราเห็น
มาแล้วครับตำแหน่งเก๋าตุ๊กแก
อ้าวเอามาลอยลำล้อเลย
หลับแล้ว
โอ้
นี่แหละครับตำแหน่งเก๋าตุ๊กแกเลยครับ
แต่เขาไม่รู้หรอกกระชังมันอยู่ตรงไหนกระชังอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นนอกกระชังเอาปุ๊บปุ๊บ
เอา
ปุ๊บจะไปอวดเขาอีก
ตำแหน่งตรงนี้เลยครับเก๋าตุ๊กแก
ปลาเก๋าหาปลาเก๋าหาปลาเก๋าครับหาปลาเก๋า
ยังไปอวดเขาอีก เขาสามร้อยลำยังไปอวดเขาอีก
อยู่ไหมนายเอกอยู่ไหม
ไม่อยู่ดีกว่า
เอาไม่ใช่ครับ กลายเป็นอันนี้ไปเลย
อะไร ลิงลิงปลาเผาปลาเผา ซีฟู้ดเนี่ยซีฟู้ด
ไอ้พุทธ
ปลาเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ขอบคุณครับ
หืมหืมมันยังไงครับอยู่ไหม
อยู่
เก๋าไหม
เก๋า
เออ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง
อืมโอ
ลงไหมเนี่ย้ นะ
<laughs> ใส่หัวครับใส่หัว
ทำไมมึงไปอยู่ข้างนอกตัวเบลเลอร์เลยหาอยู่ข้างในตัวนิดเดียวอะ
เออ บรรยากาศยามเย็นนะครับ อยู่ปากครับอยู่ปากทางนี่เอง โค้งสุดท้ายแล้ว
เอาของสุดท้ายแล้วเอา
โค้งสุดท้ายครับ
เลยเลยโค้งสุดท้ายนานแล้วครับ
โชว์
<laughs>
ใส่ใส่ใส่ให้ให้
ปิดคลิป
ให้เวลาหน่อยนึง
โชว์ปิดคลิปแล้วเนี่ย
อืม
อิสระมั้ง
ใส่ใจดีครับ
เราส่วนมากนี่แหละถ้าถ้าไปไกลๆแล้วครับถ้าพลาดข้างนอกแล้วก็จะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย
อยู่ไหมเฮ้ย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 
ตัวนี้โอ้ ตัวนี้ใหญ่เว้ย
เก๋าว่าไง เฮ้ยมีดื้อด้วย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
มีดื้อด้วย ผมปล่อยขากล้องไม่ได้นะครับ คอยปลดอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่ใช่เก๋า
ฮะ
ไม่ใช่เก๋า
ไอ้บวงบวงอีกป่ะ
ตัวเดียวครับ
อุ้ย หวานแล้ว
ตัวเดียว
อืม
ตัวเดียว
นะ
ตัวเดียวตัวใหญ่
ตัวเดียวนะมะ
ตัวเดียวตัวใหญ่
ยกมาเดี๋ยวผมปลด
โอ้ยยกไม่ขึ้น
เอื้อมเลย <laughs> โอ้ย เขี้ยว
แดงเขี้ยว
ไอ้เขี้ยวครับอือหือมันจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับเดี๋ยวหันหันดูตาม
กระพงไง
แสง
นี่เหรอ
ครับตระกูลเดียวกัน้
โอ ย
นี่ครับ นะครับ
แดงเขี้ยว
ไอ้เชี่ยวจะเนื้อเรียกไอ้เชี่ยว
โอ้ย เหมือนเขาก็เล่นละ
นะครับตระกูลเดียวกันกับโปงไอ้ข้างปานพวกนี้ครับ
อืม
ตระกูลเดียวกันปลามีพิษ
ปลามีพิษ
ปลามีพิษ
นี่ให้ไตเนี่ยไตไม่กลัวปลามีพิษ
เอ้สองคนนี้ทำไมเลียนแบบกันเนี่ย
ครับ
ไอ้นั่นไอ้เกาเล็กนี่ก็เกาเล็ก
อร่อยนะครับปลาอย่างนี้นะครับอุ้ย อร่อยอร่อยครับตระกูลเดียวกันกับปลาข้างปานนะครับนี่ ขนาดปลดปลา
วันเหยื่อที่อยู่ในเบ็ดเนี่ยหมด
โอ้ยปล่อยปลาจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ย
อืม โทษนะครับไม่ ภาพไม่นิ่งนะครับ สัญญาณดีไม่ดีไม่รู้ล่ะ
หวยแบบปืดไปเลยนะ
มันเป็นตะปูตะ
ถ่ายยามเย็นครับสักสิบห้านาทีนะครับ อยากจะตกด้วยจังเลย โอ้ยขาวโบ๊ะเลย เรือนะครับเรือขาว
เอาอีกละเอาอีกละ แบบเดิมเลยกิน แต่ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้
ทักทายกันยามเย็นๆนะครับ
ของแก
เอาอีกแล้ว
เก๋าแก
เออเธอ เออ เฮ้ยมึงอย่างงับดิ
แล้วสะบัดไปอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหดูตัว
<laughs> โอ้ยสามสี่ตัวได้ปล่อยอย่างเดียวเลย
ไม่พอพอได้เวลานี้เขาเป็นนักบุญแล้ว
<laughs>
นักบุญเข้าสิง
อืม บอกว่าไม่ หลายที่แต่มันมาอยู่แถวๆนี้ว่า ลองไปดูหน่อยว่า ของดีอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เลย
นั่นไงเขาก็ได้นะเขาก็ได้
อ่า แค่นั้น ทีนี้หาว่าโอ้ยมันยิ่งกว่าไปตกพ่อปลาใหญ่
ใช่ มันกว่าเยอะ
มาแล้วระวังคลื่นนะ คลื่นจะมาแล้ว
นี่ถ้าว่าเราเอาเราก็เอาถ้าไม่เอาเราไม่ชอบเราก็ย้ายมันไม่ใช่ปัญหาเลย ปล่อยไหมครับตัวนี้น่าจะปล่อยไหม
ใช่
อืมกำลังขึ้นมา
อ๋อไม่ใช่มันในนั่นอะไรนะ ตัวอะไรกัน
สลิดสลิดสลิด
ตัวนี้ไม่ปล่อยละจ้า
สลิดสลิดสลิด ครับ สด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  ปลารวมครับปลารวม
ตัวเล็กมันแอบกิน
ฮะ
ตัวเล็กมันแอบกิน ตัวเล็กมันแอบกิน
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝั่งนี้
นี่ นี่ตัวเล็กมันแอบกินนี่
อ้าว
ครับ
ตัว
ขาด
ไอ้ตะกัวหายไปด้วยเลย
อ้าว ครับ
อ้าวอ๋ออยู่กับตีนี่เอง <laughs> อยู่กับตีนี่เองปะโถตกใจนึกว่าอยู่ดีๆมันเอาตะกั่วเราไป
กาวตุ๊กแก กาวตุ๊กแกนะครับ วูบวูบเลยใช่ไหม
มันไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรแล้วมันมาเอาตะกั่วเรา
กล้องบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวตามสถานการณ์นะครับ โอ้ย มีเรือสวยๆเนี่ยเหมาะเหมาะสำหรับวิ่งเที่ยวนะมันไม่เหมาะสำหรับตกปลานะ
ครับ
ใช่ปะ
ผมว่ามันเคงนะของเคงอ่ะ
ไม่ตกปลาแล้วจะไปตกยังไงงั้นน่ะ
แล้ว เราเหลือเหยื่อติ่งสุดท้ายแล้ว
มันจะเอาอันนี้ไม่ได้หรอกมันต้องไม่มีหลังคาเนาะ
นะ อืมร้อนอีกอ่ะ
ทำไม่ได้ไป
เหลือเหยื่อติ่งสุดท้ายแล้วโอ้ย
พอแล้ว เนี่ยมันมีมันมีเนื้อปลาอยู่นะ
ไม่เอาแล้ว
เนี่ยเนื้อ
เจ็บมือ
เอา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 
ปลาตั้งเยอะตั้งแยะ
เอาให้มันหมดก่อน
เจ็บมือ นี่ผมทนนะเนี่ย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่พอแบ่งนะ
ผมทนเพราะใจรักนะเนี่ย
เดี๋ยวไม่พอแบ่งนะ
เอาเลยตามสบายเลย
<laughs>
ไหนพี่จะแบ่งอะไรพี่เอาแต่นกกระลิงพี่ก็บอกแล้วพี่จะมาเอาแบ่งอะไร
ไอ้ ไอ้
ฮะ เนี่ยนกกระลิงเยอะด้วยเนี่ยเอาไปเลย
คนคนเล็กเลยครับอะไร คนเล็ก
ลูกปลาไม่
คนเล็กเลยครับอะไรไม่รู้ อืม
ไอ้ถ้าตังติ่งนี้มันไม่กินแล้วมั้งเนี่ย
ลูกปลามันก่อน
อ๋อยังมีไหมยังมียังมียังมีไหม อยู่
ฮะ ไม่อยู่
นึกว่าติ่งนี้จะไม่กินโอ้โหเอ้ยยกไปยกมามันกิน เออ
อืมมานะครับดูฝั่งนี้มั่งครับดูฝั่งนี้ย้อนแสงหน่อยนะครับ เห็นบรรยากาศยามเย็นๆ
อ่าเก๋าเก๋าเก๋า
นะ
เก๋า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 ลงน้ำไปเลยเก๋า
เก่าอีกแล้วเหรอ โอ้โห
เก๋าเกินไปลงน้ำไป กดครับ
ปล่อยแล้วเข้ามาไปแล้ว อย่างนี้เหนื่อยเหนื่อย
ปลาเก๋าอยู่นี่ครับ ปลาเก๋าอยู่นี่ครับ
มาอีกแล้วฝั่งนี้โอ้โห
ครับ ฝั่งนี้ปลาเก๋าครับ เก๋าแพงครับโลพันกว่าบาท
แน่นอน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 
เอายังเหลือติ่งอีกน้อยนึงอ่ะ
เก๋า
ครับ
เก๋าต้มยำ
อยากเมาเรือหงายเมาเรือนะ
มันลอยลอยร่องเดียวกันมันก็กินเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ใช่อะไรนะจะไปทำให้คนที่ไม่มาอิจฉา
อืม
โอ้มันได้ปลาเก๋าเต็มเลย
อ่า
เก๋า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 
หมอบอกงวดหน้าหมอบอกไตไม่ว่างแล้ว
แล้วเราก็แอบมากันเอง
ไตไม่ว่างแล้ว
ห้าม ห้ามลงโพสใช่ไหม
โอ้ย มันกินตอนไหนวะเนี่ย
อยู่ไหม
อยู่ครับ
เก๋าครับผม ใส่สวยๆครับ อืม อยากให้เห็นเนี่ยครับ
โอ้อันนี้อีกละ
แม่
มาทางนี้มาตัวเดียว
มี
แม่
ปลาเก๋าเก๋าไอ้แล
ไอ้กูแล
โอ้
ได้ผ้า
โอ้ยตอนแรกจะปล่อยนะได้ทีแรกอ่ะนี่จะกลายเป็นจานแล้วนะเออ
ได้ผ้าจานใหญ่ๆ
เออจานแล้วนะดูแลผ้านะครับโอ้ยดิ้นสดๆอย่างนี้ถอดเกล็ดแล้วกัดหัวก้วมเลยซดน้ำจิ้มตามโอ้โห เห็นดูในคลิปเขาอะ น่าอร่อย
เนี่ยยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงก็มาเฉยเลย
ครับ โอ้โหแลผ้าถ้าแต่คนชอบ
แสดงว่าแดดมันสะท้อนไง
มีเงาเงาขึ้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตำแหน่งเก่าตรงนี้
ลอยมารอบเดียวกันเลย
หน้ามันไม่แดด
ตำแหน่งเก่าอยู่ท้ายเรือ
กระจายหมดแล้ว
มานี่แล้วมันต้องขยับไปนู่นอีก
ไม่กินมันไม่กินกัน
เดี๋ยวย้ายเรือก่อนนะครับเพราะมันเลยแนวนะครับมาหาปลาเก๋าเน้นปลาเก๋าเดี๋ยวย้ายเรือไปนู่นนะครับก็ขอหยุดออนมาแค่นี้ก่อนนะครับให้ชมบรรยากาศนะครับผม ขอบคุณครับรอติดตามในคลิปนะครับผม เดี๋ยวเผื่อมีคลิป ตกปลาสากปลาเล็กปลาเก๋านะครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าจบคลิป
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผมปากทางนะครับมาหาปลาเก๋ากินนะครับผม
ไอ้ยา
นะครับ นานาก็บอกว่าหาปลาเก๋าไปต้มยำฝากกิ๊กหน่อย นะครับ กิ๊กกิ๊กที่บ้านนั่นแหละครับไม่มีที่ไหนหรอกกิ๊กที่บ้านนะครับ จริงป่ะครับ
ครับ
ใช่ป่ะ ไอ้ทำไมต้องทำไมต้องหัวเราะแฮ่แฮ่แฮ่ต้องลากเสียงแฮ่แฮ่ด้วย
ไม่ผมจะถามไตว่า
ฮะ
พาผมมาทำไมเนี่ย จะพองหมดแล้วเนี่ย ทั้งเคล็ดทั้งกูแดงเลยเนี่ย
<laughs>
โอ
เอ้อ
ยเอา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 
เอาเอาเอกโดนแล้วเอกโดนแล้ว
เอาละโดนโดน
มันยังไง
โดน
มามามาผมจับ
โดนไอ้นี่นะครับ
อ่ะ อ่ะโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
หลุดแล้ว
นะครับ
ครับหลุดแล้วหลุดแล้วเจอผมอ่ะไม่ขาดก็ไม่ขาดก็หลุดแหละ
ไต่ระวังมันตีลังกา ไต่ระวังมันตีลังกา
ครับปล่อยแล้วครับ
โอ้ย
ครับบรรยากาศ ครับ ได้แล้วครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม
โอ้ย
เป็นปลาเก๋านะครับก่อนก่อนเข้าบ้านนะครับแวะ เมียเขาถามว่ามีปลาเก๋าไหมแถวนี้อยากจะต้มยำสักหม้อครับอยากให้ดูปลาเก๋านะครับ
มัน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 หลายหม้อแล้วครับตอนนี้
ฮะ <laughs> ครับ ครับผมปลาเก๋าครับปลาเก๋า เฮียเขาบอกขอสักหม้อหนึ่งแต่นี่อะไรก็ไม่รู้นี่ นี่ครับ
มันหลายหม้อแล้วครับ
ครับเก๋าอาปากหวอเลย ครับผม ครับ เป็นปลาเก๋า
ทั้งสมชายทั้งไตโอ๊บเลยไอ้โฉมอย่างเดียวเลย
อืมนี่ครับ เออ ตอนนี้ล่ะ
ก็มันมันไอ้โฉมกำลังวิ่งแพร่ปานิน
ครับอยู่ฝั่งนู้นแต่แต่แมวเขาลงแล้ว
ได้ช่อนตวง
อืม
แต่แมวเห็นลงผมเห็นลงโพสแล้ว ครับเป็นปลาเก๋าครับเฮียเขาบอกว่าหาปลาเก๋าไปกินที่บ้านสักสักหม้อหนึ่งครับดูไม่รู้ว่ามันเกินหม้อแล้วมั้งเนี่ย
โอ๊บ
หม้อหม้ออะไรหม้อร้อยเซนครับ
หม้อ <laughs> หม้อเบอร์อะไรไม่รู้ดิ
หม้อเบอร์ร้อย
นี่ครับเออ ครับบรรยากาศ
พอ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 
ครับปลารวมครับสดๆครับผมสดๆครับ ครับผมน่ากินครับหลายพอยเลยครับตุ๊กแกเก๋าตุ๊กแกนะครับ บรรยากาศ
แม่งผ่านสมอ
เล่นกันแล้วครับผมเล่นกันแล้ว
ผ่านสมรภูมิโชคโชนเลยเฮีย
ดีแล้วมันรอดมา มันรอดเออ
ไอ้ลูกใหญ่เมื่อกี้มันฮุบไปเต็มปากเต็มคำเลยไม่รู้ปลาอะไร
หายไปลูกเดียวนะไม่ใช่วันนี้หายกี่ลูกลูกเดียว
ลูกเดียวร้อยยี่สิบกรัมลูกนั้น
เออ
คำเดียวเลย
เออ
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเข้าไปกินในท้องไอ้เก๋าเปล่าไม่รู้อ่ะ ฮะ
ไอ้เราก็ตกใจวัด
ท้องไอ้เก๋าเปล่าวะไอ้เก๋าก็กินเปล่า อ่ะว่าไงนายเอก
ไม่
ไง
รบกวนขอกรรไกรหน่อยครับไต
อ๋อได้ได้ได้ครับเอาเหยื่อไหม
ขอบคุณครับ ฮะ
เอาเหยื่อไหม
ไม่เอาแล้วเจ็บ
อ่ะ
เจ็บมือ
ยอม
ยอม
ยอมแล้วเหรอพอแล้วเหรอครับไอ้เก๋าเต็มหม้อแล้วเหรอ
พอผมยอม ผมยอมแล้ว
<laughs> เอาฝากฝากผลงานหน่อยครับเป็นยังไงมั่งรสชาติ
หมานครับหมาน หมานบอกเลยว่าเหนื่อยมาก
<laughs> เออ
ไม่รู้ป๋าไตพามาทำไมหมายนี้เหนื่อยจริงๆมือไม้ก็พองไปหมด
ปลาเก๋า ปลาเก๋าต้มยำมาอีกแล้วครับมาแล้วฝั่งนู้นเอกเอามาอีกแล้วโอ้ย
ครับผม
ดูดิเอ้ยตกเป็นอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้นี่อย่างเดียวนะครับ ครับ
โอ้ยเดี๋ยว
และไอ้ซาบิเกียเนี่ย
ของผมนะ
ม้วนๆเลยครับ
ไม่ใช่ตัวเนี้ยทิ้งนะ
ทิ้งเลย
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวมี
ม้วนๆนะม้วนๆนะอย่าเลื้อยอ่ะ
มีเนื้อปลาอยู่อีกหน่อยอ่ะตี
เรือปลาตัวอื่นกินเวรกรรมอีก
ตี
ไม่ไม่มีแล้วของผมเอาเอาดึงออกหมดแล้ว
มีเนื้อปลาอยู่อีกอ่ะ
แล้วแต่เป็ดอ๋อแต่ว่าไอ้เนี่ย
หมดแล้ว
มีเนื้อปลาอยู่อีกเยอะเลยอ่ะ
ผมจะทิ้งบนเรือดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวหาทิ้งขยะ
เราม้วนไง
ครับ
ครับม้วนม้วนแล้วก็ ลงไปเลยทิ้งไปเลยเป็นปะการัง
ฮะ
ทิ้งม้วนม้วนแล้วเป็นเป็นปะการัง
เบ็ดนี่นะ เบ็ดนี่นะ
ครับ
เป็นปะการังเลยเหรอ
ครับมันก็ไปเกาะไงแล้วอย่างอื่นก็มาเคลือบแทน
อ๋อ
ครับเราตะกั่วไว้ ครับผมเราจะเก็บแล้วนะครับ
ครับ
เนกยอมยัง
ขออีกไม้หนึ่งครับ
ขอขออีกไม้หนึ่งครับดูไม้นะครับ
ไม้ตัวนี้ต้องมีไซส์โลครับ
ครับ
โอ้โหทีเขานั่งตกกันมาไม่ตก
ฝั่ง ฝั่งนี้ยอมฝั่งนี้ยอมหมดแล้วครับปลด นะครับเก็บกันแล้วครับฝั่งนี้ยอมกันแล้วครับหาปลาเก๋ากิน หมายใกล้บ้านนะครับผมปักปากทางนี่เองหน้าประตูบ้านนี่เอง นะครับนี่ปลาหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับ ครับปลา เงียบเงียบเงียบ จะเข้าบ้านแล้วครับ ได้เวลานะครับอืม
พอแล้วพอแล้ว
อืม
ตอนนี้ขยับตัวก็โอ้ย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 อย่างเดียวเลย
ไซส์ไซส์หลายๆหลายๆไซส์รวมๆกันในสายบัวก็มีนะครับโอ้ยเดี๋ยวแม่งหนีบ ครับ สายบัวนะครับสายบัวตุ๊กแกนะครับ ตุ๊กแกก็มี โอ้ได้พลิกเลยครับเดี๋ยวมันจะทิ่มเอาไม่คุ้มมีสลิดด้วย ครับสลิดปล่อยก็หลายตัวเดี๋ยวเผื่อหลงหลงอยู่ นะครับ ครับผม
ขออีกทีนะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหมอชิตคนมักม่วนนะครับบรรยากาศดีๆยามเย็นๆครับ เฮียตียอมแล้วเฮียตียอมแล้ว
ยอมแล้วจ้า ใส่กูแลไปหลายตัวแล้วรอกินกูแลแล้วจ้า
คืนนี้จัด รับรองของขึ้นแน่ จิ้มวาซาบิ
โอ้ของมันขึ้นแต่เมียไม่ขึ้นครับเมียบอกนอน
เออ
เออได้พี่เออพอได้หนุนหนาเก็บแล้วครับเก็บอาวุธเข้าเข้าซองแล้วยอม
เมีย
ไม่ไหวแล้ว
รอนายเอกคนเดียวครับรอนายเอกคนเดียวนะครับ
รับรองครับปลากินดีครับ
เขาบอกขอปิดท้ายอีกสักไม้หนึ่ง
ใช่
อีกสักไม้หนึ่งดูดิ
ไอ้ที่ทำซ่าไม่ใช่อะไรนะนอนไปสองรอบ
นะ <laughs> ไปชาร์จแบตเลย ครับขออีกไม้หนึ่งครับขออีกไม้หนึ่ง
โอ้โอ้ย
เดี๋ยวกิ้งเนี่ยเดี๋ยวกิ้ง
ครับ
เดี๋ยวมันจะกิ้งตก เดี๋ยวลงท้องเรือ นายเอกโยนลงไปหายไปไหนไม่รู้น่ะ อย่าไปอุดรูน้ำผมอะ <laughs> เวรกรรมเลยนะเข้าไปอุดรูน้ำ ลอยไปนู่นแล้ว น้ำเย็น
อ๋อหมายเลยแล้วครับ หมายเก๋าเลยแล้ว
เอาไหมเอายัง อ้าว อีกหมายหนึ่ง
โอ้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 ย
อ้ว อืม
ปวดเมื่อยไปหมดละ
ไอเดียว
ไม่รู้ไต่พามัน
ไอเดียวจริงๆละ
เคืองนะเนี่ย
ไม่ ไม่แล้วไม่แค่ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่กี่ชั่วโมงเลยนะเนี่ยพูดถึงถ้า
นะครับ ใช่
ถ้าเราแบบตกแบบ ต่อเนื่องอ่ะ
ครับ
นะปลาเก๋าเนาะ
ครับ
อ้าวแต่บวชตั้งแต่เช้านะ
ไม่ เออเออโอ้ยก็ไม่บอกผมว่าชอบปลาเก๋า
ผม โอ้ย ผมเคืองไตมากเลยเนี่ย
อืม
แต่ผมเจ็บตัว
อ่ะปลาเก๋า
โอ้ย
ครึ่งตะกร้า
ไอ้ยา
อยู่อยู่ในตะกร้าก็มีนะครับตะกร้าตะกร้าในถังนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราเข้าไปเราก็จะเปิดในถังใส่นะครับ
อ๋อมีปรากฏดิ โอ้ย
ครับ บรรยากาศ นะครับ
ไปแล้วครับเลยหมายแล้วครับพอละ
เอาละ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 
พอแล้วครับ
เอาละ
<laughs> เก็บแล้ว <laughs> หัวหน้าทีมบอกเอาละเอาละยอมแล้ว <laughs> เออ
อ้าว แล้วมันมันมันว่ายวนวนซ้ายอ่ะมีตัวป่ะน่ะ
พอแล้วครับ
ยอมแล้วใช่ไหมครับ
ยอมแล้วครับ
โอเคนะครับงั้นก็ขอปิดเบรกไว้แค่นี้นะครับผมรอติดตามในคลิปนะครับทักทายกันยามเย็นนะครับ หมายปลาเก๋าหน้าบ้านหาปลาเก๋าต้มยำนะครับ ไอตียิ้มแป้นเลย มีปลากุแลผ้าคือนี่ จัดถ้าเย็นๆสามคู่
อ๋อเขา
นมเย็นนมเย็น
เขาเขาไม่ดื่ม
นมเย็นครับนมเย็นไวตามิลอ่าไวตามิลนะครับเจอกันในคลิปนะครับผมสวัสดีครับ
อ๋อนมเย็น